ก็ผ่านพ้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับมหกรรมฟุตบอลทีมชาติที่ผ่านมา ก็ต้องกราบขออภัยสมาชิกเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางที่ให้ไว้ทางหน้าช่องท่านของสวีเดนเนี่ยก็แพ้คาบ้านไปเลยที่หนึ่งประตูต่อสามนะครับส่วนแนวทางฟุตบอลทวีสามไม้ในกลุ่มครอบครัวของเรานั้นก็ยังเข้าวินกันไปอีกแล้วนะครับสถิติเดือนนี้นี่ถือว่ามาดีเอามากๆเลยนะครับส่วนท่านใดเนี่ยที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลหรืออยากได้แนวทางฟุตบอลทวีสามไม้นะครับทางเข้าครอบครัวเนี่ยอยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับส่วนวันนี้เองนะครับก็เป็นวันพุธที่ สิบสอง กันยายนเนี่ยซึ่งวันนี้เองนะครับก็มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างบางตาไปเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ยังพอมีฟุตบอลที่ลงแข่งให้พวกเราเนี่ยได้เลือกลุ้นเลือกเชียร์อยู่พอสมควรนะครับและวันนี้เองเนี่ยผมก็มีแนวทางมาฝากสมาชิกทางหน้าช่องหนึ่งคู่เช่นเดิมนะครับคู่นี้ก็จะเป็นฟุตบอลในช่วงเช้าๆเลยจะเป็นลีกบราซิลเซเรียเอจะเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าถิ่นฟลาเมงโก้เนาะนี้จะเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกพาราเนนเซ่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าถิ่นฟลาเมงโก้เองเนี่ยช่วงหลังนะครับพวกเขาเนี่ยเริ่มกลับมาทรงดีตามมาตรฐานอีกครั้งนะครับด้วยการคว้าชัยไปถึง สาม จาก สี่ หนท้ายครับทุกรายการแบบไม่แพ้ใครด้วยและผลิตสกอร์ผลิตสกอร์แบบเป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า หก ประตูเข้าไปแล้วนะครับแถมการได้กลับมาบู๊ในรังเหย้าของตัวเองเนี่ยก็น่าจะช่วยเพิ่มความช่วยเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับประกอบกับทีมเยือนเองนะครับพาราเนนเซ่เนี่ยกำลังผลงาน drop อย่างชัดเจนครับหลังจบเจ้ารวดทั้งสามเกมท้ายในลีกเลยนอกจากนี้สถิติใน สถิติของพวกเขานะครับตลอดเจ็ดเกมลีกท้ายเนี่ยถือว่าชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับและโดนทะลวงแนวรับไปถึงเก้าลูกด้วยกันครับด้านสถิติการพบกันส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเสร็จทางด้านของเจ้าบ้านอีกทีนะครับกับวันนี้นะครับสื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดออกมาให้ที่เจ้าถิ่นเนี่ยเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับและเมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆครับยังไงก็ต้องขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นอย่างฟลาเมงโก้แหละครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยดูดีกว่าในทุกๆส่วนเลยครับและยังเชื่อมั่นว่าในวันนี้นะครับพวกเขาเนี่ยจะสามารถเปิดบ้านเก็บสามแต้มในบ้านได้อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับมีไลฟ์สดเวลาเดิมครับสี่โมงเย็นนะครับก็เข้ามารับชมพร้อมรับแนวทางฟุตบอลสดหน้าไลฟ์กันได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ